สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ เป็นรูปดอกไม้ทรงกลมนะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ จะใช้ริบบิ้นแบบไหนก็สวยน่ารักนะคะ แล้วแต่ชอบนะ จะเป็นสีพื้นก็ได้นะคะ แบบนี้นะ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตา TW นะ จะเป็นลายจุดในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 80 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้เราจะเอาลายจุดไว้ด้านในนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ นี่นะ สวมด้วยเส้นที่2นี่นะคะ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะคะ แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะ ทีนี้เราก็จะสานเป็นฐาน6กันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูทั้ง6เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ก็จะได้เป็นฐาน6นะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2 ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนนะ วางลงมาก่อนนะคะ เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องนี้เลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ นี่นะคะ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงช่องเดียวกันนะคะ ออกช่องถัดมานะ คือช่องนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยริบบิ้นออกมาได้แบบนี้ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ เราก็จะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะจะได้แบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับข้าม2เส้นนะคะแล้วก็พาดนะเริ่มนับจากเส้นนี้เลยนะคะ1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะต่อเลย1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะต่อเลยนะ1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมานี่นะคะต่อเลย1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาในลักษณะนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะจะมีช่องตรงนี้นะคะเราก็จะใส่เหรียญลงไปแบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพาดมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องนี้เลยนะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะเส้นที่2ค่ะจับริบบิ้นพาดมาในลักษณะเดียวกันนะคะขยับมาตรงปลายนะสอดเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมานะคะนี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมาได้แบบนี้จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะ1 2ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะถ้าเร็วยังไงตรงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะเดี๋ยวเราก็จะมาสานต่อกันเลยค่ะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะเสียบลงไปตรงเส้นของมันนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นของมันนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง6เส้นเลยนะ นี่นะ เราก็จะได้เหมือนกันแบบนี้นะคะทั้ง6เส้นเลยนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะนี่นะคะเส้นที่1ก็จะทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4แบบนี้นะคะเส้นที่4จะทับด้วยเส้นที่5แล้วก็เส้นที่5จะทับด้วยเส้นที่6แบบนี้นะคะริบบิ้นจะเรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะ6เส้นนะเสร็จแล้วเราก็จะรวบมารวมกันนะคะแล้วก็จับหมุนมาให้เป็นเกสรนะคะ นี่นะ แล้วเราก็จะเริ่มนับจากช่องของฐานเส้นที่4นี่นะคะนับมาเลยนะคะ1 2 3 4นี่นะคะแล้วก็หมุนมาเลยนะเสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นทั้งหมดนี่นะคะพาดไปก่อนนะเราจะเอาริบบิ้นเส้นด้านในมาสานก่อนนะคะจับริบบิ้นเอียงมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่4นี่เลยนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ2กลีบนะคะ1 2นี่นะริบบิ้นจะออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะกลีบก็จะเข้ามาอยู่ในด้านในในลักษณะนี้นะ ต่อเลยจับริบบิ้นพับเอียงมาในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ2กลีบนะคะนี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะดูกลีบด้วยนะคะ นะต่อเลยนะคะ เราจะวนจากขวามาซ้ายนะคะจากเส้นด้านในมาเส้นด้านนอกนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง6กลีบ6เส้นเลยนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ นี่นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้ทรงกลมแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ